จิตสำนึกผิดชอบชั่วดี จงจดจำเรื่องร้ายให้จงหนัก กรรมวิบัติเปลี่ยนผันพันฉิบหาย ผลแห่งกรรมทำชั่วยั่วจิตใจ อย่าหลงไหลใฝ่ฝันมันจะตรม จงจดจำตรึงตราให้ตรึงจิต ผลความผิดพลัดพรากให้คืนคม วิบากกรรมเปลี่ยนพลิกจิตระทม มันจะจมดำดิ่งไปอีกนาน อย่าคิดพลาดทำชั่วจนมัวมอง กรรมมันจ้องเล่นงานตามล้างผลาญ ติดกับดักภพชาติอย่างเนิ่นนาน ในสังสารวัฏจักรอันนิรันดร์ ในเรื่องของความเป็นจริงแล้ว คนทุกคนล้วนมีจิตสำนึกที่รู้จักผิดชอบชั่วดีอยู่ด้วยกันทุกคน แต่บางครั้งจิตสำนึกนี้ก็ถูกเก็บซ่อนถูกปิดเอาไว้ ด้วยความรู้สึกด้วยกิเลสตัณหา ความปรารถนาและความทะยานอยากของมนุษย์ จนทำให้ลืมไปว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด สิ่งใดควร หรือสิ่งใดไม่ควร เมื่อจิตสำนึกต้องหลบลี้หนีหายหน้าไป จิตของคนก็ไร้ซึ่งความละอายมากขึ้น เมื่อจิตไร้ซึ่งความละอาย มนุษย์ทั้งหลายนั้น ก็จะยิ่งทำผิดในศีลธรรมมากขึ้น ไม่เกรงกลัวละอายต่อบาปและผลของกรรมที่ได้กระทำลงไป คิดแต่เพียงว่าความสุขของข้าใครจะทำไม บางครั้งเราก็ต้องขัดใจตัวของเราเองบ้าง บางคราวเราก็ต้องขัดเกลานิสัยสันดานของตัวเองเสียใหม่ ให้มันรู้จักคำว่าความดี และรู้ซึ้งถึงคำว่าศีลธรรม บางครั้งบางคราวเราก็อาจจะแอบคิดหรือว่าแอบเผลอใจให้กับคนที่เขามีคู่ หรือมีเจ้าของแล้ว มีคนครอบครองหัวใจอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งเป็นผลมาจากอวิชชา คือความโง่เขลา ความไม่รู้ของจิต ที่ลุ่มหลงอยู่ในรูปรสกลิ่น เสียง สัมผัส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อันยั่วยวนจิตใจของเรา ให้หลงไหลและเผลอไผล ให้ใจคล้อยตามไป เพราะมันจะทำให้เรานั้นขาดสติ ขาดการคิดตรึกตรองหาเหตุผล ขาดความช่ำชองในการใช้ปัญญา เพื่อคิดพิจารณาใคร่ครวญ และไตร่ตรองให้รอบคอบอย่างแยบคาย และถี่ถ้วนว่าการกระทำนั้นมันดีหรือไม่อย่างไร เมื่อใดก็ตามที่จิตเห็นด้วยปัญญา ว่าสิ่งนี้หนอ มันไม่ถูก มันไม่ดี มันไม่ควร มันไม่ถูกต้อง เหมาะสม สิ่งนี้หนอ มันถูกต้อง มันดีงาม มันเหมาะสม และคู่ควรดีแล้ว เมื่อนั้นจิตสำนึกที่ถูกกิเลสตัณหากดทับเอาไว้ ด้วยอวิชชาทั้งหลาย มันจะหวนคืนกลับมาสู่ตัวตนของเรา และมันจะทำให้ตัวของเรานั้นมีสติ รู้จักคำว่าผิดชอบชั่วดี และจิตจะเกิดความละอายต่อบาปที่อยู่ภายในใจมากขึ้น นั่นหมายความว่าเราจะเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ แล้วในธรรมที่ได้ตื่นรู้มากขึ้น ไม่ใช่เป็นเดรัจฉานในร่างของมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ หรือผู้ที่มีจิตใจสูง สามารถที่จะบรรลุธรรม เข้าถึงซึ่งมรรคผลและนิพพานอันเป็นบรมสุขนั้นได้ รู้อยู่แก่ใจว่าการตามใจตัวเองในสิ่งที่มันรู้ทั้งรู้ว่ามันผิด มันเป็นความสุขชั่วคราว แบบโลกโลก และมันก็จะนำมาซึ่งผล แห่งวิบากกรรมที่ส่องสะท้อนและตอบสนองคืนกลับมา ให้ตัวเราอย่างรุนแรงและหนักหน่วง บางครั้งรู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจตน แต่บางคนก็ยังคิดที่จะกระทำตามใจกิเลส ตัณหาในใจของตน ในวันนี้จึงได้พร่ำสอนและพร่ำบอกกับตัวเอง ให้มีสติและจงพึงระลึกไว้เสมอว่า อย่าทำชีวิตให้ผิดพลาด อย่าตามใจตัวเองมากเกินไป อย่าเพลิดเพลินไปกับความสุข อย่าพลิกชีวิตให้มืดมนดำดิ่ง อย่าได้ทิ้งศีลธรรม จงมีสติให้ไว จงตัดไฟเสียแต่ต้นลม จงอย่าชื่นชมกับความเลวทราม เมื่อใดที่เรามีสติสัมปชัญญะ ที่ครบถ้วนและสมบูรณ์พร้อม เราจะสามารถหักห้ามใจได้ในทุกๆเรื่องที่มันผิดและไม่ดี มีความยำเกรงและหวาดกลัวในเรื่องของกฎแห่งกรรม เมื่อนั้นเองตัวของเรานั้นก็จะไม่สร้างปัญหา ก่อความยุ่งยากให้กับชีวิตของตน และไม่สร้างซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ ให้กับทั้งตัวเราและกับบุคคลผู้อื่น เป็นการไม่ก่อเวรกับใคร เป็นการไม่สร้างกรรมต่อกัน ไม่เบียดเบียน ไม่ต่อภพต่อชาติให้มันยืดยาว ขยายวงกว้างออกไป อย่างไม่รู้จบในภพชาติของการเกิด และดับภายใต้ห้วงแห่งวัฏสงสารแห่งนี้ พึงระลึกเอาไว้เสมอว่า เราทำกรรมใดไว้ จะดีก็ตามหรือชั่วก็ตาม ในทุกสิ่งที่เรากระทำ เราย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น อย่างไม่มีวันที่จะหนีพ้นได้ เมื่อการระลึกชาติของเรานั้น มันได้แสดงให้เราได้รู้ ได้เห็นแล้วว่าผลแห่งวิบากกรรม ของตนในแต่ละภพชาติที่เราได้เผชิญ ในสังสารวัฏนั้นมันเป็นเช่นไร ความสลับซับซ้อนของกรรม มันช่างน่าอัศจรรย์ และน่าหวั่นเกรงต่อภพชาติ ของการกำเนิดจริงๆ กรรมที่ถูกดึงมาจากภพชาติที่แตกต่างกัน ได้เกี่ยวก้อยร้อยรัดเอาเส้นสายสัมพันธ์ที่ต่างบุคคล ต่างกรรม และแตกต่างวาระกันในทุกๆภพ มาเชื่อมโยงผสานกัน ก่อร่างสร้างภพ ส่งผลให้ต้องชดใช้สะสาง เพื่อทวงคืนความเป็นธรรม ชีวิตที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงในแต่ละภพชาตินั้น มันอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม อันเที่ยงธรรมทั้งสิ้น ทุกๆการกระทำของตัวเราเอง มันจะก่อให้เกิดผล เป็นสิ่งที่กำหนดลิขิตชีวิตของเราเอง ทั้งในภพนี้และภพเบื้องหน้า อันไกลโพ้นนั้น จะทุกข์หรือสุข ตัวเราเป็นผู้กำหนดชะตา เลือกให้ดี คิดให้ดี ก่อนที่จะสายเกินไป เพราะทำดีย่อมได้ดี เพราะทำชั่วย่อมได้ชั่ว เพราะกฎแห่งกรรมนั้นมันยุติธรรมมั่นคงเสมอ มันเป็นกฎแห่งไตรลักษณ์ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการแด่ธรรมะทั้งหมดทั้งปวง กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจ ชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย